สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งอัน แม่ป่าเราปลูกพืชผักขายทุกปีจ้ะ เราเฮ็ดหน้าน้ำเด้จ้ะแต่ว่าเราปลูกพวกพืชผักหมุนเวียนนี่จ้ะได้ขาย อันนี้มันเป็นพริก พริกกะเหรี่ยงพี่น้องจ้ะพริกกะเหรี่ยงไอ้สีขาวๆยาวๆอะไรจ้ะบ่แม่นพริกกะเหรี่ยงปอมๆเด้ อืมบ่ทันได้ออกดอกกำลังเป็นดอกปุ่มๆกำลังแก่กิ่งก้านสาขาเด้แบบพริก ป้าด โอ้พี่น้องข้าเบิงบ่ทัวดอก เออหลาย พะนางอันนี้เขาเอิ้นพันธุ์นี่ยังนี่ พันธุ์ตำบักหุ่งอันเนี่ย
ไอ้
เนี่ยเนี่ย
ซุปเปอร์ฮอต
โอ้ซุปเปอร์ฮอตจ้ะ เรามาเสียหญ้าเรานอนเออเรานั่งพักห่ม
มากินน้ำเดี๋ยวนี้เสียงโทรศัพท์ก็เลยมารับโทรศัพท์
เออ โอ้อันนี้คุ้มพลาสติกคุ้ม เอาหญ้าบ่ท่านเออ เฮ็ดจังสี่มันดีกว่ากันจังไดป่านพลาส
อันเนี้ยเหรอ
จ้าพลาสติก
อันนี้อันนี้มากกับว่ามีผลกระทบแรงก็ดีฝนก็ดีบ่กระทบจักอย่าง
อ๋อ โอ้ จ้า อ๋อ ผลดีของการคุ้มพลาสติกเราว่าย่ามเปิดน้ำจังสิน้ำมันจะ กระทบกับพลาสติกมันจะคุ้มความชื้นให้ต้นมัน แต่แล้ว ย่ามฝนตกมากกันก็บ่เสียร่องรากบ่ลอยบ่ล่ม แล้วก็ บ่ได้เสียหญ้า อันดุ บ่ได้เสียหญ้าบ่อยๆเหมือน เหมือนที่เราปลูกแบบไม่คุมพี่น้องจ้ะ แกบอกผลกระทบหน่อย ผลดีหลายกว่าแบบคุ้มนะ เบิ้งต้นนี่หน่อยๆเดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮาเบิ้งเรื่อยๆก่อนเด้อจ้ะ โอ้ดกคักดกคัก เจ้าของเพิ่นพักห่อนพระท่านได้อยากถามหยังเพิ่นดอกให้เราพักห่อนอู้พี่น้องจ้าอยู่ติดถนนเด้อจ้ะ ถนนเพิ่นขายแบบผลไม้ขายแตงโม เออปลูกผักบุ้งกิน <laughs> แต่แต่คนขยันเนาะปลูก ต้องเสียหญ้า สิให้เราย่างน้ำ เกิดบ่ได้ดอก ยังค่อยไปถาม ทีเดียว ปะนางอีก อันประมาณกี่เดือนมันค่อยจีแดงนี่ประมาณนี้
อันนี้ประอันนี้ประมาณจัก สิ้นเดือนนี้ก็แดงแล้ว
สิ้นเดือนนี่วันนี้ที่เท่าไหร่แล้ววันนี้ที่สิบ
วันนี้วันที่สิบแล้ว
สิบมีนา
อืม บ่บ่ก็แดงโคบๆนี่ก็สิ
สิบมีนา แสดงว่าอีกประมาณจิกยี่สิบมือเนาะ
เออ
แดงมันติมีทยอยแดงแล้วอืม
ก็แดง แมน ถ้าย้อยแดงกกกมันน่ะแดงแล้วมันนั่นแดงแล้วเห็นบ่นั่นกกกมันเริ่มแดงแล้ว
จ้ะเออมันแก่ละอันที่มันออกก่อนมูเนาะมันกกมัน
เออ อ่ะมันออกก่อนน่ะมันแดงแล้ว
อืมส่วนมากมันจะอยู่ รุ่นเดียวกันหมด
สามเดือนน่ะปกติเราสามเดือนก็เห็นหน่วยแดง
เต็มเต็มที่เลยสามเดือนเดี๋ยวป่ะ
สามเดือนน่ะเห็นเห็นเห็นหน่วยแดง
เออบัดทีนี้เฮาเฮาใช้เวลาเก็บเบิด เอ่อรุ่นมันนี่จักเดือนป่ะเก็บทั้งเบิดจักรุ่น
โอ้โดนมันเป็น มันมันมันเป็นถ้าถ้าบำรุงดีๆมันสิได้สามรุ่นบ่ได้นี่สวน
โอ้สามรุ่นหมายถึง
รุ่นนี้เออมันได้สามรุ่นพอรุ่นนี้หมดแล้วมันจะจะออกดอกอีกรุ่นหนึ่ง
เอาอีก
พอเขาบำรุงใส่ปุ๋ยก็อีกรุ่นสาม
อืม โอ้
ก็พูดแล้วย่ำเขาดำหน้าพูดแล้วมันจะสิหมด
วาดที่หาเดือนหกเดือนทุนี่
เออ พูดแล้ว
วาดปลูกทีเดียวคุมเลยเนาะ
อืมมันจังสิบดไทย
วาด บัดนี้รุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งที่ว่าทั้งทั้งเบิดแต่ที่ป้าว่าเก็บได้สามรุ่นเนี่ยก็ไม้ร่วมกันกันแล้วคือชุดหนึ่งเนี่ยเนาะ
อืม
เป็นเป็นเงินเท่าไรป้าอะไรประมาณนะ ร่วมแล้วนะยอดที่ห้อสีใดนะ
ยอดเท่าสิได้อ่ะ
จ้ะประมาณ
แต่ละรุ่นนี้โอ้ก้อนที่เขาได้กิโลละร้อยสิบห้าบาท
อ๋อในช่วงราคา
ช่วงช่วงราคาดีมันก็สิได้หลายช่วงนั้นเขาได้
จ้ะ
เขาเขาเว้นสองมือสามมือเขาเขาสิได้
อ่า
เขาสิได้สิบถุงทั้งเสีย
อ๋อสามมือเก็บสี่มือเก็บ
เออถุงละ
โอ้
ถุงละพันเขาสิได้สิบกว่าถุงสิบส้องถุงเขาสิได้สามมือเขาสิได้หมื่น
โอ ป้าดอัด
เขาได้เงินหลายได้บางหัน
จักไรนี่ป้า เขาจะเก็บ
ไรบ่ตอบ่พอไร
โอ้ โอ้บ่พ่อไรเก็บ
เออ
สามมือสิบถุงสี่มือสิบถุง
เออ
ถุงละถุงละ
ถุงละสิบโล
ถุงละสิบโลถุงละพัน
อืม ถุงละพันบางหันมัน
โอ้ตอนช่วงช่วงเออตอนช่วงที่มันเพิ่นส่งร้อยหนึ่งแล้วไอ้แม่ค้าก็ติดต่ออีกมันเกิด
มัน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 กิโลละร้อยกว่า ร้อยหนึ่ง เขามาเอาอยู่กับสวนละร้อยสิบห้าบาทช่วงนั้น
เออ บัดนี้ช่วงนี้มันมีราคาเหลือประมาณเท่าไหร่ปะ
โยมเนี่ยโยมนี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันจะลงแล้ว
เอออยู่ในเล่าประประมาณเท่าใด
แล้ว ประมาณห้าสิบหกสิบ
เออหาสิบหกสิบก็เฮาสิออกก็จักบ่รู้ว่าเท่าใดเนาะอาจจะขึ้นหรืออาจจะลงเฮาบ่รู้
อืม รุ่นนี้นี่
จ้ะ
พันสามร้อยต้น
โอ้พัน
เราเราเราก็รุ่นนั่นอีกห้าร้อยต้นเป็นพันแปด
จ้า โน่นรุ่นหน่อยถ่ายตอนแรกพี่น้อง
รุ่นรุ่นน้อยยุคนหาร้อยต้น
หาร้อยต้นนี่จักจักจักแพ็คนะป้า
หา
หาแพ็ค
อืมหาแพ็คอันนี้สิบสาม
แพ็คละร้อยเออ
อันนี้สิบสามแพ็ค
อันนี้สิบสามแพ็คแพ็คละร้อยพี่น้องจ้าแพ็คหนึ่งประมาณ เอ็นแพ็คละอันร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบเนาะแล้วแต่ช่วงบักพริกถูกบักพริกแพงเนาะ
อืม
ที่เขาซื้อเบียร์เขามาเนาะ
เดี๋ยวนั้นจองเขาก็
เตรียมสวนแล้วเขาก็สั่งไอ้ต้นเขามาเลย
เออเขาเตรียมสวนแล้วเขาก็สั่งเขาเขาก็ไปเอามาเลย
อืมโอ้ก็ได้ราคาดีก็คุ้มเด้เนาะป้าแต่ว่าต้องเสียหญ้าใส่ปุ๋ยพรวนดินให้เป็นเด้นี่
ได้ เออ แต่ว่าถ้าเขาถ้าเขาตากแดดเขาก็ได้กิโลละ กิโลละเดี๋ยวนี้ถ้าเขาตากแดดเขาก็ได้อยู่ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ
อ๋ออ๋อพริกแห้ง
อืม
อ๋อเอาเก็บไว้ตากแดดด้วยก็ได้อืม เขามีเวลาเขาก็เก็บไว้ตากแดด
นี่ก็ได้เขาก็ ถ้าเขาขายสดบ่นั่นเขาก็เขาก็ตากแดดไว้ขาย
อืม จ้า
พริกแห้ง
อืม
ครึ่งโลกะ
เอา ครึ่งโลกับ
ครึ่งโลกะ
แปดสิบ
เออ
ประมาณนั้นเนาะ
เออ
แปดสิบร้อยแล้วแต่พริกดีพริกงามเขาบางคนเขาคัดไส้เนาะ
แมน แมน อืม จังจังคนขายอยู่ร้านค้านะเห็นว่าเขาเขาแจะไอ้ขวนออกนะถุงละร้อยนะถุงละครึ่งโลนึงเด้
อืม อันนี้เด้ป้าบะเขือเขี้ยเนี่ยบะเขือพวงตำบักฮุงเนี่ย
โลละยี่สิบบาท
กิโลละเท่าไหร่ป้าเดี๋ยวนี้
ยี่สิบบาท
กิโลละยี่สิบ เขาก็มารับเอาเอง
เออ
แม่ค้าทางไหนก็ป้า
มาจากเมืองพลหมดละ
ป้าจากเมืองพลปะนะ
รถ
มะเขือเทศมันมีอายุจากเดือนป้าไอ้ตั้งแต่เขาเริ่มปลูกจนหอด
ปลูกพร้อมกันกับบักพริกได้นี่
จากเดือนแล้วนี่
นี่ละสามเดือนนี่
สามเดือนเลยป้า
สามเดือนได้เก็บได้สุกแล้ว
เอ้าบักพริกนี่ก็สามเดือนแต่ป้า
สามเดือนนี่สามเดือน
แต่บักพริกยังไม่สุกเนาะ
อืมยังไม่สุก
แต่มะเขือเทศสามเดือน
เออ
สุกก่อนอ๋อแสดงว่ามะเขือเทศมีอายุก่อนเนาะ
แมน อืมไม่อายุก่อน
มีอายุก่อน ช่วงนี้ได้โลละยี่สิบบาทละติ โอ้ก็พ่ออยู่ได้เนาะแต่ว่าป่าเฮ็ดหลาย เฮ็ดมาจากปีแล้วก็ป่าแบบนี้
อุ้ยป่าเห็ดมาหลายปีแล้ว
เนาะ เฮ็ดจนรู้จากอันใส่ปุ๋ยหยังแน่นี่ป่า
อันนี้อัน ป้าป้าใส่ที่หลังนี่ปุ๋ยสูตรเสมอ
อ่าใส่สูตรเสมอ
อืม
เลยห้องขี้ไก่ขี้หยังวะป่า
ป้าอันห้องอันขี้งัว
ขี้ห้องขี้งัว
อืม
ปุ๋ยเคมีได้ลองผสมบ่ตอนตอนปลูกอ่ะ
บ่บ่บ่ บ่
อ๋อใส่แต่ขี้งัวเลย
ป้าเออป้าใส่ขี้งัวอันละกำอันละกำหลุมละกำละกำ
อืม
หลุมละกำ
ขี้งัวต้นละกำเลย
เออต้นละกำเขาขุดหลุมแล้วเขาก็
อืม วันนี้จักเดือนยังค่อยเปลี่ยนเป็นเคไอเสมอ
พอพอมันพอพอมันติด เพราะว่าถ้าถ้าเขาใส่ปุ๋ยเลยเขายามันตายมันต้นหน่อยเขาต้องใส่ฝุ่น
จ้า จ้า เออ
แล้วพอมันติดเขาก็ใส่ฝุ่นอีกกำหนึ่งก่อน
เออ
แล้วเขาก็โย่งดินอ้อมๆแล้วก่อน
เออ
บัดนี้พอมันขึ้นแตกแหนงขึ้นประมาณจะ คาฝ่ามือแล้ว
อืมให้มันแข็งแห้ง
แข็งแห้งแล้วเขาจึงค่อยหยอดปุ๋ยอันละห้าหกเม็ด
เออปุ๋ยเคมีเนี่ยนะเขาก็บ่ใส่หลายปะติ
ต้นละห้าหกเม็ดเอง บอบอใส่หลายบ่อะไรมันตาย
เออจ้ะหยอดเรื่อยๆแต่ป้าจากมือหยอดเทียนึง
หยอด อุ้ยอันนี้ป้าป้าเพิ่งใส่ ป้าเพิ่งใส่ตอนฝนตกนี่เอง
อ้าวจ้ะ แสดงว่าเขาอยู่แล้วเขาหยอดปุ๋ยเขาต้องใส่น้ำเลยเนาะมันมันสิ
เออ
โอ้
บ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยเพราะว่าดินหม่องนี้มันดีนะ
ปุ๋ยสิบห้า วันนี้ฮอร์โมนยังเขาก็ต้องฉีดแน่ย่ำสิเป็นดอกแม่นบ่ป่ะ
แมน แมน
หาฮอร์โมนดอกมาฉีด
ฮอร์โมนอันเสียมาจากไอ้ร้านขายเบียร์พริกนั่นล่ะ
อ๋อเขาก็มีขายพวกนี้น้ำ
เขาจัดให้เฮา แมนเขาจัดให้เฮามา
เขาจัดให้เขาแนะนำเขาพร้อมเดี๋ยวป่าอ๋อป้าซื้อมาจากไหนนี่เบียร์พริกนี่ทั้ง
แมน มาจากไอ้ อำเภอจตุรัส
อำเภอจตุรัส
อืม
อ๋อเขาเฮ็ดขายโดยเฉพาะ
อืม
วันนี้เขาขายอันนี้มานำย่ำนั่น
เขาเขาก็
จัดมาให้เขาเลย
เขาจัดยาให้เฮายา
เออ
ยายามันแตกแหนงดี
จ้า
ยาบำรุงแต่ว่าบ่บ่มีบ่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 มียาเคมีเด้
อืม
ภาพ
เออปุ๋ยชีวภาพ
เป็นแบบเป็นน้ำใสๆหรอกกับน้ำดำๆอ่ะ
จ้าเหมือนน้ำหมักอะเนาะ
เออมันน้ำหมักแหละ
อืม
วันนี้ปานั่งกับฉีดน้ำหมักด้วย
วันนี้เฮาเวลาเฮามีปัญหาหยังก็ปรึกษาถามเขาจัดยามาให้ได้
เขาเขาที่เขาปลูกจนเขารู้แล้วว่ามันมีปัญหาปลูกไป
เออ เออเขาก็หาซื้อเองแน่ก็ได้ปะติ
เออ เออ
เออ โอ้ ยักษ์สิทำ
ปลูกตอนปลูกที่วันต้นน่ะมันสิมีอันบง บงบงหนังแข็งแข็ง
บงอันกินบักพริกเนี่ย
เออแต่ว่ามาปลูกอยู่นี่บ่มีบงจักโตเลย
อ่า ถ้าเวลาบงหนังแข็งป่าฉีดอันใดล่ะมันคอยอยู่ได้
ตั้งแต่เกีย ก็ตอนนั้น ขาบอยู่จนว่าได้ไต่ไฟย่ำคืนได้ไต่ไฟ
โอ้ โอ้หนูเคยได้ยินเขาบอกว่ากำจัดบ่ได้ให้หายามคืนจังสันแหละเขาว่า
ลุงได้ไปไต่ไฟ มันเป็นผีเสื้อกลางคืนไง
อ๋อ
ผีเสื้อตัวขาวๆอ่ะ
จ้า อันนั้นเดปะไอ้ที่มันชอบกินในในพริกอ่ะเขาว่าแมงวันทองอ่ะที่
แมงวันทอง
เออมีบ่อยู่นี่
ไอ้ ป้าอันนั้นอันนั้นป้าซื้อมา
ที่มันทำให้พริกเป็นกุ้งแห้งอ่ะ
เออมันมียากุ้งแห้ง
จ้า เอออันนั้นเขาฉีดตอนมันออกหน่วยแล้วเด้
นี่ละนี่นี่นี่ป้านางเพิ่งฉีดสองครั้ง
เอออันแต่แต่ออกมานี่ฉีดแล้วอืม
แมนฉีดสองครั้งแล้ว
ฉีดแต่เป็นดอกอืม
กันไว้เลย
จ้า
ถ้าถ้าบอกกันมันที่เป็น
เชียไอเขาเรียกอะไรนะเออ
กุ้งแห้งกุ้งแห้งนี่ถ้าเป็นแมงวันทองมันที่ หนอนมันที่ดีดปิ้ง
อ่าเออน้องก็ดีดตัวอืม
เออดีดตัว
เอาปลาอันกุ้งแห้งกับ กับแมงวันทองอันเดียวกันเออมันเจาะไข่เข้าไปเนี่ยเหมือนเหมือนมันเจาะไปในไอ้บักบักบักสีดาเนี่ยเนาะ
อันเดียวกัน อันเดียวกัน เจาะเจาะเข้าไป เออ เออ
มันก็จะเป็นพริกก็เอิ้นกุ้งแห้งบักสีดาก็จะเน่าในจังซี่นะ
อันเดียวกัน อืม อืม
โอ้
บอกพี่ดาเขายังว่าห่อได้เด้
จ้า อืม
อันนี้มันจะมี
โอ้
อันนี้มันจะมียากุ้งแห้งยา
ป้าเขาทำมาจนเป็นอาชีพแล้วคุณดูบอกพริกไม่แต่แต่เก็บหน่วยอย่างเดียวเนาะ จังหวะเปลืองไหมป้าค่าไอ้ต้นทุนปุ๋ยยาเนี่ยมัน
กุ้งแห้งยา บ่
บ่บ่เปลืองวะติ
บ่ บ่บ่เปลือง นี่นี่ตั้งแต่แต่ลงทุนมานี่ป้าเขียนไว้หมดเด้
อืม อ๋อจ้ะ
ยากับขวดละขวดหนึ่งสามร้อยขวดหนึ่งสองร้อยห้าสิบ
เออ
ยาที่เขามาให้เขานำกับผูกนั่นกับ
อืม เขาทยอยฉีด
กับพริกนะที่ตังยังมาท่านได้หมดอยู่แต่เริ่มปลูกอ่ะยาสองขวดนั่น
บ่ได้ฉีด อ่า อ๋อ จ้า
วันนี้ ไอ้ยากุ้งแห้งนี่เฮามันมีตั้งแต่ตั้งแต่เฮาปลูกมาก่อนแล้ว
อ่าจ้า
มันมันเหลือ
อ่า
ละ กับ
โอ้
กับยาเพีย อันที่ที่หนึ่ง
อืม
ได้ซื้อยาเพียซองเดียว ยาเพียดำอ่ะ
จ้า อืมอืม
ตอนแรกมันสิเห็นเพียดำ
เออ
เขาซื้อมายาเพียดำนี่มันสิเป็น นี่ยังซื้อมันก็บ่รู้แต่ว่าซองละร้อยแปดสิบมันเป็นเม็ดแบบเป็นหมอดๆนะคือหมอด
จ้า จ้าอืม
เขาผสมน้ำแล้วก็ผสมให้มันข้นๆแล้วก็มาฉีด
เออฉีด
เทียเดียว
ย่ำคืนย่ำแรงเนาะ
เออยังมาแรงเทียเดียว
อืม อืม
อยู่เลย
จ้า
นั่นน่ะ
โอ้
ยากุ้งแห้งเนี่ยก็เป็นเป็นน้ำขาวๆดอก
บักทั่วฟักยาวป้าบ่ได้ปลูกอีกเต
ทั่วฝักยาวป่าเฮ็ดบ่ไหวถ้าปลูกพริกแล้วก็เฮ็ดบ่ไหว
จ้า เออ ปกติป้าเราปลูกผักทุกอย่างเลย
มันต้อง อืมวันนี้
ที่นี่
ทั่วฝักยาวก็ต้องเอาบักพริกออกมาดู
ถั่วฝักยาวเออ ต้อง
เอาพริกออก
สลับกัน
สลับกัน
ไม่งั้นพร้อมกันเลยบ่ไหว
เออเราทำไม่พร้อมกันไม่ไหวคนเดียว
จ้า โอ้สะออนแต่บักเขือเทศเนาะเบิดรุ่นนี่สิได้เงินประมาณเท่าใดนี่ป้า
มะเขือเทศ
ไอ้สามร้อยต้นแม่นบ่
โอ้ยร้อยต้น
โอ้ร้อยต้นโอ้หลายๆเลยนะอันสามร้อยนี่บัก
เออ ร้อยร้อยต้นอันนั้นอีกร้อยต้นก็เป็นสองร้อยแต่ว่ามันคนละรุ่น
บักพริก เออคนละรุ่นรุ่นละสองร้อยคนละร้อย
มือนั้นปะนางก็เก็บได้ยี่สิบได้ได้ยี่สิบห้าโลเดี๋ยวมือนี้ก็สิเก็บอีก
โอ้
เว้นสองมือแล้ว
เบิดนี่จะได้อยู่
แต่ว่าโคบนี่ก็สิได้เงินหลายบาทอยู่
เออกว่าสิเบิดรุ่นเนาะป้า
อืม
โอ้
ว่าบักเขือเทศมัน
ป้าได้ส่งบานเหลื่อมมันบ่
บัวแต่กี้มันอยู่ไกลไปส่งบ้านเหลือมอยู่
เออได้แต่ไปแต่เมืองพ้นกับน้ำบานเฮา
เออ
โอ้
อันนี้เขามาเอาแต่ห้องคนเขามาเอา
ขาไปจำแล้วติป้าโอ้ใครอยู่เว้ย
แมนค่าประจำ
มี เป็นตาปลูกบ่ป้าแนะนำได้บ่ เป็นตาเป็นตาปลูกบ่
ก็ ถ้าถ้าผู้ใดมันก็ก็เป็นตะปลูกอยู่
แต่ต้องขยันด้วยเด้นี่เนาะ
ขยัน
อันไออะไรเขาเรียกไอต้นทุนที่ว่า ไอปุ๋ยยาอะไรไม่เท่าไหร่นะคน
บ่พอเท่าใด
คนน่ะขยันเนาะเสียหญ้าพรวนดินแล้วก็
มันมันมันต้องเอาความขยัน
เออยางเบิง
แล้วก็ฮักบ่
อืม
รักที่จะทำไหม
แมนอยู่ถ้าบ่รักนี่ทำบ่ได้หรอก
อืม ถ้าถ้าบ่รักนี่ สิเฮ็ดบ่ได้เลย
แมนอยู่ต้อง
ถ้ารักนี่ แต่ย่างเลาะซื่อๆก็มีความสุข
ต้องชอบ เออแมนจ้ะอืม
เฮาบ่ได้กินแต่ว่า
แล้วเราก็ถ้าเฮายางเลาะแล้วเฮาก็อยากเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ให้มันแม่นบ่อยากเฮาอยากเห็นมันงามมันหยังสินะอืมแม่นอยู่จ้ะ
อืม แม่น อืม มันต้องปลูกที่แล้วมันก็ต้อง พอขึ้นมาจักหน่อยเฮาก็ซักซักหลักให้มันมันขึ้นตามหลักเฮา
จ้ะ อืม
กันเวลาฝนตกเวลาลมมา
ยันกันลม อืม
มันสิบ่ได้
โอ้
โอนเอ็น
มันต้องขยันอีหลีเลยเนาะเพราะว่าปลูกเป็นร้อยๆต้นพี่น้องต้องเอาอันไม้มาซักไว้ด้วยจ้ะไม้ก็บ่
ไม่มาซักเป็นพันต้น
ซักเออไม้ซักไว้อันดับแรกเลยแล้วแต่พอมันใหญ่อีกก็หามาซักเพิ่มอีกเลยสั่นเอาบ่อยู่
อืม เอาไปอยู่
ยามฝนยามลมมา
ฝนย่างฝนมา
มันสิกิ่งมันสิห่านสิหัก
แต่บัดนี้มันก็
มันหนัก
หมาแลนผ่านก็หักแล้ว
เออ หมาแลนกายก็หักแล้วพะนะ
เนี่ย หมาแลนกายนี่แหนงลิเลย
อืม จ้ะ โอ้มื้อนี้ก็จักสิขอบคุณจังใดจักสิว่าให้แนะนำแบบใดจังใดผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งเอาเด้อจ้าอยู่พิกัดอยู่เนี่ยติดทางรถไฟบ้านหนองปือโป่งหนองปือพัฒนาเด้อจ้าพี่น้องจ้าอำเภอบ้านเหลื่อม จังหวัดนครราชสีมาจ้ามื้อนี้ก็ขอบคุณป้านางหลายๆเด้อค่ะที่ให้ความรู้ที่ให้มาไทย
จ้า จ้า
เพื่อมีคนเขาสนใจอยากเฮ็ด
ใครๆมาสนใจกับมาเบิ่งได้
เออ มาเบิ่งแน่ก็ละมาอยากเฮ็ดเนาะ
จ้ามา แนะนำได้
เออพ่อเป็นอาชีพเสริมพ่อได้เลี้ยงโตอยู่เด้เนาะ
จ้า อืม
ว่าแต่ขยัน
ก็ได้อยู่ ใจหักใจมัก
อืมป้านางเราได้หลายอย่างเด้ทุกอย่างบักพริกบักเขือจักหน่อยบักท่านออกอีกพี่น้องจ้าเราก็เฮ็ดบักท่านเด้น่ะ
ก็อยู่ได้
<laughs> บักเขือเทศบักเขืออันเปาะ บักเขือเจ้าพญาเราเฮ็ดเบิดแล้วจ้าบักทั่วฟักเหย้าก็ ถาเบิดบักพริกรุ่นนี้แกยังค่อยปลูกเพราะว่าแกไม่ค่อยไหวแล้วทำเทียเดียวหลายอย่าง จ้า
หลายอย่างทั้งเห็ดหน้าน้ำเนาะ
เมื่อนี้ เออเฮ็ดหน้านำเดี๋ยวจะลงหน้าอีกแล้วจ้า เอาพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็ พอกันไม่คลิปหน้าเด้อจ้าคลิปนี้ก็สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ